ครับสวัสดีครับผมพอกำมอดหนุ่มลำปาวครับ มื้อนี้พาทีมงานครับไอ้ไส้อิดกับน้องดำครับมื้อนี้ มาหยังครับ
ครับนี่มาใส่บ่วงคำคำ
มาใส่บ่วง
มืด
ครับเนาะ
จัก ยี่สิบลังสามสิบลังนี่แหละครับ
เออนี่ครับบรรยากาศ ใส่บ่วง
โยถือ
ใส่บ่วงติดทางนะครับพี่น้อง มื้อนี้มาสามคนครับ นี่ครับบรรยากาศทุ่งนาครับอยู่ทุ่งครับผม
นี่มาสามคน สิได้บ่ได้ก็ถ้ารุ่นครับมือแรง สิได้ใส่บ่ครับนี่เดี๋ยวนี้
<laughs> นี่ครับบรรยากาศสวยๆ
คำคำ
เอาครับพี่น้องครับจังรุ่นไปน้ำกันเนาะครับเนาะ
รุ่นไปต้องกันครับ
ให้น้องดำใส่ซะก่อน มีอะไรเฮ้าฮะพอเป็นแต่มีทางมีอย่างนั้นเขาเจ้าวะ
โอ้พ่อมีอยู่ ทาง
อืม
แต่บ่งามปานใด
อื
แต่ก็คิดว่ามีตัวอยู่
ม อ๋อคือมีตัวอยู่
งาน มีตัวมีตัว
จะได้หัวหน้าสภาพ เป็นแต่ได้กินบ่
ก็ คือครับคืออยู่
<laughs>
บางหมองก็ บางหมองก็เปลี่ยนหลาย
ว่าบ่มีหนูกัดหญ้าใหม่ๆอยู่
อ๋อ อ๋อ
บางหมองก็
มองก็ได้
ไม่อยู่
คอยดุนครับพี่น้อง
รุ่น
เอา ห้องงามอยู่ครับพี่น้องดำว่า เข้าไปได้อยู่ครับ นี่ก็แม่นครับผมขึ้นไปนี่เราคือทางในมั้งครับ อืมคุณ ไอ้
เรื่องวะ
หนูขึ้นข้างบนครับอันนี้เป็นสันคล้องครับผม คล้องคล้องปูนครับปูนไอ้ไส้ผมเรานำทางกวนครับก็สิหา ของไส้ลวงนาครับผม นี่ลองดำว่าเริ่มไส้แล้วครับ ตุ่นน้ำกันพี่น้องยังมาแรงครับ ครับผมพี่น้อง
เอาสวัสดีครับ
ตุ่นไหนไส้ทองดำครับ
สวัสดีครับ
หอดยังมือเศร้าเนาะเข้ามายามบ่วงครับพี่น้อง
น้ำบ่วงมัน
มายามบ่วง เพราะว่าเมื่อคืนนี่บ่ได้ครับก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งมาลุ้นยามมื้อเช้าครับสิได้จักแต้ม ลุ้นกันครับผม
มาลุ้นกันตอนนี้
เอา
มา ยามมาแล้วครับหลังแรกบ่ถึก
ใส่หลายมาได้ก็คือเขาเขาใส่หลายมาได้บ่
ลงหลังที่สองครับนี่ ใส่สามสิบกว่าหลังนี่ครับ
ใส่ยามมื้อแลงเนาะ
หลังที่สอง เอา
ฮะ
ถึกถึกพี่น้องถึกถึก
เฮ้ยถือบ่
ถึกถึก นี่ล่ะตัวนู้
นี่ล่ะ
นั่น
โอ้ยถือพี่น้อง
ถึกถึก อู้ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่
เฮ้ย
นั่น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  ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่
คนนี้ด้วยสิ
เอา
โอ้
โอ้ตัวใหญ่ตัวนั้นนะ
ถ้าเป็นแฟน
โอ้ตัวงามตัวงามนี่
ถ้าเป็นแฟน
โอ้ ครับครับ มาแล้ว
โอ้ใส่คำคำเนี่ยครับใส่จักจังม่วงว่าใส่แบบหาม่วงกลัวเนาะ
เงี้ย
ใส่ทิมไว้สามสิบหลัง นี่ครับไอ้ไส้ห้องคือเก่าครับที่มาเดิม
ยอด
ขนาดใหญ่ครับไอ้ยิดครับ ยามซอยกันครับ
ตีสอง
โอ้ยตัวที่สอง
หลังนั้นไม่ใช่ นั่นใช่อีกหลังหนึ่งอยู่ข้างทาง
เดินมา
เออนี่ครับเบิ้ง
สุดยอดครับสุดยอด เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อีกก้อนอีกก้อนอีกก้อน โอ้ยของงาม คักว่าคักพี่น้องจนบ่เดี๋ยวน้าใส่มานำล่ะขึ้นว่า
บอกน้ำใส่เหรอครับ
บ่มีน้าใส่นะครับนี่
โอ้ มีโดนใส่บาทนี่
เนี่ยเพราะกันว่าเดี๋ยวถุงเอาหยังมาเลยขอว่ามันใส่เลี้ยวข้างไหลครับใส่สามสิบหลังหนึ่ง เอารุ่นครับพี่น้องสิได้จักแต้มมื้อนี้
ครับ
เอา
สองหลังหลังนี้ถือกหลังแรกว่าถือกครับหลังที่สองถือก
เอาลอง
มายามหลังที่สามครับต่อกัน เอ้าถือกแล้วพี่น้อง
เฮ้ย โอ้
เอาตรงนี้แล้ว
ไงเลย
ปัดตัว
บอกใจเลย
โอ้บักไงเลยบาทนี่
ไม่อู้หนูใหญ่ตัวนี้
บิ๊กโบบิ๊กโบหาต้องหาแล้วล่ะ
เบิ้งรวดพี่น้องเบิ้งรวด
ปา
อ๋อ
ดตัว
เนี่ยเพียงเลยบัดนี้
ตัวนี้ไงตัวนี้
ลูกพี่ว่าอันควายอันทางลงทองขาวพี่น้องหมู่บ้านนี่ ทางคือแปลนถนองว่าซั่น
เอ้ยขาดขาด ขาดขาด
โอ้ขาดบ่
อือบ่วงขาด
บ่วงขาดเลยวะ
โอ้ยเกือบโอ้มาสากคนนี้นี่ได้เลยเนาะ
ตัวใหญ่เลย
บ่วงขาดบ่วงขาด
หาเลย
มาได้เลยพี่น้องมึงปื๊ดตัวใหญ่เลยเนาะ
ไงเลยพี่น้อง
ความเลย
ปาดตัว
บิ๊กโบ
ตัวที่สองเลยครับนี่ มึงเงาหางโดดดิปื๊ดตัว
เอ๊ะหลังที่สามไหม
ตัวแมวเนี่ย
หลังที่สามมีนะครับนี่
ขาดพอดีเลย
นั่น นั่นบ่วงข้ามือน้องดำนะครับมีแค่นั้นเองหลังที่สาม เบิ่งเงินถุงใส่ครับ <laughs> โอ้ยบ่ได้เตรียมยังมาพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มึงเนี่ย ก็ว่ามันใส่คำงานว่าได้ไหมครับเอ้ารุ่นบีพี่น้องสิได้ยักแต้มครับไปละสองแต้มแล้วครับผม
อืม โอ้ตัวนี้ อืม
ครับผมพี่น้องนี่ครับผลงานที่ได้
โอ้งามอยู่พี่น้อง สองตัว
อ้วนเลยครับ
อ้วนเลย นี่ครับครับว่าไง
ก็งามงาม
แม่เลย
บรรยากาศ
คู่เลย
จุดทงหน้าครับ อันนี้ก็
มาหากินพอได้กินเขาวยามมื้อเช้า
พอได้เป็นกับเขาวเศร้าครับพี่น้องเขาใส่ยักหลังก่อนเหรอ
ยี่สิบแปดหลังครับ
<laughs> ใส่ว่าเฝ้าครับว่าได้ใส่เต็มที่คือจังทุกคลิปครับ
มาใส่หาโมง
อันนี้ก็
วานที่บ่ได้พี่น้องเอ้ยได้สองตัว บ่ได้กินเขาว
<laughs> พอได้กินพอได้กินครับพอได้เป็นกับเขาวเศร้าครับผม ครับยังไงก็ฝากติดตามครับผมช่องมอสหนุ่มลำปาว Channel ครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้องครับ